นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เคยไปสำรวจเส้นทางไปปราสาทมานะ แต่ว่าไม่เคยเดินทางไปถึงตัวปราสาทค่ะ คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเลย ก็เลยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้ามาสำรวจทรัพยากรน้ำทรัพยากรป่า
ไม่ยัง
แต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ห้ามไม่ให้ชาวบ้านขึ้นไปเพราะมันเป็นพื้นที่ป่าสงวน ชาวบ้านก็เลยไม่สามารถเข้าไปหาของป่าได้ ในทางกลับกันกัมพูชานี่ขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ ลุกล้ำพื้นที่ป่าไม่พอ ตัดไม้พยุงไปเกือบหมด ตัดไม้พยุงด้วยพี่ นี่ไม้อนุรักษ์เราไม่ใช่หรอ
ไม้หวงห้าม
จุดที่กัมพูชาเข้ามาตัดไม้พยุงในป่าเนี่ยอยู่ในเขตประเทศไทยเนี่ยเหิมเกริมมากนะ ห่างจากหมู่บ้านแนงมุดแค่ 2 กิโลเมตร ชาวบ้านเขาจะเรียกตรงนั้นว่าเขากบ เขาบอกไม้พยุงถูกตัดเหลือแต่ตอ เอาไว้ให้คนไทยได้ดูต่างหน้า ก็มีชาวไทยบางส่วนขุดตอไม้ที่เหลือไปขายต่ออีกต่างหาก
โอ้
ไม้พยุงไม้อะไรหนู ตัดเต็มเลยครับ
แล้วใครเป็นคนตัด คนไทยหรือเขมรเข้ามาตัด
เขาว่าพวกเขาเดินป่า เพราะว่าเขมรนะครับ
เขมรตัด
ครับ พวกเขมร
มันตัดเข้ามาลึกถึงบ้านเราฝั่งว่า
เข้ามาถึงนี่เขากบตรงนี้เลยครับ
แล้วคนไทยมีบ้างไหมครับที่แบบ
ตรงนี้มากเลยครับ ไปเอาตออะไรอย่างนี้เลยครับ
เอาตอไม้ที่
ครับ ตัดแล้ว ครับ เอาตอไม้ที่ตัดแล้วนะ
มาประดับมาอะไร